เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ป่าหน่อไม้จ้ะ อยู่ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ โอ้ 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 เดี๋ยว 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 อยู่ป่าหน่อไม้นะจ๊ะ วันนี้จ้ะ โอ้ นี่ดอก พุ้น สั้นสางหลางอยู่พุ้น โอ้ จังหนอมือเดียวว่ะ พี่ มดหลาย มดแดงหลาย ปุ๊บ เดี๋ยว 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 หน่อน้อยบ่เอา กอเดียว กอเดียว ปืด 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 เบิ่งก่อนนี่ โอ้โห เดี๋ยวสิเอานี่ แต่ละมีดก็อยู่ไสล่ะ โอ้ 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 เดี๋ยวอยู่ เอาสองหน่อก่อน โอ้ย พอแล้ว โอ้ งาม มายามใดกะสะออนยามนั้นพี่น้องเอ้ย หลายคัก เนี่ย งามเลยจ้ะ ไป ยาวกันต่อ มองหันพ้อไทบ้านเขาเจ้าพี่น้อง พ้อไทบ้านเขาเจ้ามาหาขุดแมงจีโปม เขาเจ้าบอกว่า โอ้ย คันอยากได้หน่อไม้ไป ขี่มอเตอร์ไซค์นำเลาะภูไปอีกฝั่งหนึ่งว่าซั่น เพิ่นว่าหน่อไม้หลายว่าซั่น มีแต่กอหน่อไม้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ว่าซั่น เดี๋ยวมื้อลุนก่อน มื้อนี้ข้อยสิอันนี้แล้ว ข้อยสิออกเมือล่ะ โอ้ย ย่างไปย่างมา มาพ้อต้นผักหวาน นี่ โอ้ย ต้นผักหวานต้นนี้ แม่นเบิดเลยนี่ เห็นแล้ว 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 โพนผักหวาน บาดนี้นี่ข้อยเห็นแล้ว ข้อยเห็นแล้ว โพนผักหวาน เข้าป่าบักนัด โอ้ย ดอกดินสิเอาเมือนำพี่น้อง สิเอาเมือนำ อู้ งาม งามมาก ย่างหาตั้งโดนเพิ่งเห็น เบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังเกิดพี่น้อง ดอกดินบ้านเขาเจ้าได้เป็นป่าแล้ว ของข้อยบ้านข้อยเพิ่งเกิด เห็นปะ นี่ เกิดหน่อน้อยๆ แน่ๆ โอ้ย ยาวล่ะ พอยาวแล้วพี่น้อง โอ้ ยาวแล้ว ยาวแล้ว บ่ค่อยได้คน กอทางใต้เลาะลุ่มนี่บ่ค่อยมีคนลงมาเลาะหน่อไม้ เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ ตอนนี้กำลังบุป่าอยู่จ้ะ บุป่าเข้ามาเอาดอกดินพี่น้อง บ้านเขาเจ้างามแล้ว ของข่อยฮู้แต่บ้านของข่อยฮู้แต่สิเกิด คักคักจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่เก่าแถวนี้เป็นป่าเบิดเลยพี่น้อง นี่ดอกดิน นี่ใต้กอนี้แฮงหลายแต่เก่า ที่นี่เพิ่นยังบ่ทันได้เกิดอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้เกิดอยู่ กะหาเอาที่แบบเพิ่นพอได้เนาะ นี่ นี่ อุ้ย ย่างสิออกป่าละ ออกป่าแล้ว เมือละจ้าพี่น้อง หน่อไม้ได้หลายเติบอยู่ ได้ดอกดินมามาเขานำ เพิ่นยังบ่ทันเกิดหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าก็พอได้มาอยู่ดอก พอดีเป็นสีกำลังสวย ไอ้ถุงพาย ถุงพายออกจากป่าว่าหั่น นี่ ไป บาดนี้เมือ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ นี่ล่ะ สภาพป่าหน่อไม้ก็ได้ มุดป่าฝ่าดงไปนำเลาะมื้อนี้ล่ะ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนจ้า